สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องที่เคารพรักพบกันวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง วันนี้บทอ่านจากบทความเกี่ยวกับจดหมายของนักบุญยอห์นฉบับที่หนึ่งโดยท่านนักบุญออกัสตินพระสังฆราชนักปราชญ์พระศาสนจักรนะครับในหัวข้อบอกวิญญาณข้าพเจ้าปรารถนาพระเจ้านะครับก็มีบรรยายไว้ว่าดังนี้ก็บอกว่า แท้จริงแล้วตลอดชีวิตของคริสตชนที่ดีก็คือความปรารถนาศักดิ์สิทธิ์ ท่าน ยังไม่อาจจะเห็นสิ่งที่ท่านรอคอยแต่ความปรารถนาอย่างจริงจังนี้เตรียมท่านเพื่อว่าเมื่อพระองค์เสด็จมาท่านจะได้เห็นพระองค์และพอใจอย่างล้นเหลือ สมมุติว่าท่านกำลังจะบรรจุสิ่งของในภาชนะอะไรสักอย่าง และท่านทราบว่าจะได้รับของบรรจุมากมายฉะนั้นท่านจึงต้องจัดเตรียมขยายถุงหรือภาชนะของท่านเป็นแน่ทำไมก็เพราะว่าสายตาของสายตาและตัวท่านทราบจำนวนของสิ่งที่ท่านจะต้องบรรจุนั้น ว่าที่ไม่พอฉะนั้นในการขยายท่านก็ทำให้ถุงนั้นได้รับมากขึ้นดังนี้ ดังนี้แหละที่พระเป็นเจ้าทรงกระทำกับเราในการที่พระองค์ให้เราคอยพระองค์ก็ทรงเพิ่มความปรารถนาของเราซึ่งทำซึ่งเท่ากับการขยายความสามารถของวิญญาณเราทำให้วิญญาณสามารถรับสิ่งที่ถูกมอบแก่เรา ชีวิตคริสตชน ของเรานั้นเป็นเช่นนี้แหละ ด้วยความปรารถนาสวรรค์ เราก็พยายามใช้ความสามารถของวิญญาณการกระทำเช่นนี้ของเราจะเกิดผลก็ต่อเมื่อ เราถอนตัวจากความปรารถนาที่โน้มเอียงเราให้หลงไหลกับสิ่งฝ่ายโลกนี้ขอให้ข้าพเจ้ากลับไปยังตัวเองตัวอย่างที่ข้าพเจ้า ใช้ได้ใช้โดยการบรรจุภาชนะ สิ่งหนึ่งที่ว่างที่ว่างอยู่พระเป็นเจ้าทรงเจตนาจะบรรจุความดีในท่านแต่ละคนฉะนั้นจงขจัดความชั่วร้ายเสีย ถ้าพระองค์ทรงมีพระประสงค์จะบรรจุท่านด้วยน้ำผึ้ง และท่านเต็มอยู่ด้วยน้ำองุ่นเปรี้ยว น้ำผึ้งจะไหลไปไหน อ่างต้องว่างเปล่า ต้องชำระให้สะอาดถูกแล้วอ่างต้องสะอาดแม้ว่าท่านจะต้องทำงานหนักเพื่อขัดมัน มันจะต้องถูกทำให้เหมาะกับสิ่งใหม่ไม่ว่าจะเป็นอะไร ครับนี่ก็ เป็นบทความที่ ท่านนักบุญออกัสตินได้เขียนนะเขียนไว้บอกว่าพระเป็นเจ้าพระองค์ก็ ทรงสร้างเรานะสร้างเรามาแล้วผมก็ให้เราเจริญชีวิตอยู่แล้วก็ดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้นไปเรื่อยๆในเวลาเดียวกัน พระองค์ก็ให้เราปรารถนาปรารถนาถึง พระเป็นเจ้าคือปรารถนาถึงความสุขนิรันดร สภาพหลังความตายคือปรารถนาถึงสวรรค์นั่นเองพูดพูดตามภาษาชาวบ้านของเราก็เป็นอย่างนี้ให้เราปรารถนาสวรรค์เพื่อต้องการที่จะไปสวรรค์ แล้วพระองค์ก็ให้เวลากับเราใช่ไหมให้เวลากับเราและใครก็ตามที่ มีความเชื่อมีความวางใจอย่างนี้เขาก็จะสามารถที่จะค่อยๆพัฒนาปรับปรุงตนเองและทำให้ตัวของตนเองนั้น มีความร้อนรนมากขึ้น มีความ บริสุทธิ์ผุดผ่องมากขึ้น วันนี้ท่านนักบุญออกัสตินก็เปรียบเปรียบเหมือนกับการที่จะบรรจุ สิ่งของมีค่าอะไรทั้งอย่างในนี้ก็บอกว่าจะบรรจุน้ำผึ้งในอ่างในไหอะไรต่างๆเหล่านั้นก็อ่างหรือว่าไหนั้นก็ต้อง ให้ว่างเปล่าแล้วก็มีสภาพสะอาดเหมาะสมที่จะบรรจุน้ำผึ้งแบบเพียวๆน้ำผึ้งแบบดีไม่ใช่ว่า อ่างหรือว่าไหนั้นจะเต็มไปด้วยน้ำองุ่นเปรี้ยวก็หมายถึงสิ่งที่ไม่ดีหมายถึงความไม่ดีต่างๆเหล่านั้นเนี่ยแล้วน้ำองุ่นนั้นมันจะไปไหนจะไปอยู่ได้ยังไงอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เปรียบเสมือนว่าชีวิตของเราเนี่ย จะได้รับความสุขนิรันดรหรือจะไปสวรรค์ได้เนี่ย จะรับความเป็นหนึ่งเดียวพระเป็นเจ้าได้เราก็ต้องชำระตัวเราเองเราก็ต้องทำให้ชีวิตของเรา บริสุทธิ์ผุดผ่องชีวิตของเราปราศจากบาปปราศจากมลทินต่างๆหรือปราศจากความไม่ดีต่างๆเนี่ยให้มากที่สุดให้เป็นชีวิตที่จะเหมาะสมที่จะได้รับ พระหรรษทานเหมาะสมที่จะรับพระเป็นเจ้าเสด็จเข้ามาในชีวิตของตนนั้นให้มากที่สุดนี่คือสิ่งที่ท่านนักบุญ ในวันนี้นักบุญออกัสตินได้อธิบายความหมายตอนนี้ไว้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นความ เข้าใจมากขึ้นกับการเจริญชีวิตในโลกนี้ว่าทำไมเราจะต้องเป็นคนดีทำไมเราจะต้องประพฤติชอบเราทำไมเราจะต้องปฏิบัติความรักดังที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงสอนใช่ไหมทำไมเราจะต้องรักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้องแล้วก็อุทิศชีวิตทำให้ชีวิตของตนเองนั้น มีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นด้วยไม่ใช่มีชีวิตอยู่เพื่อตนเอง เห็นแก่ตัวหรือว่าเอาแต่ พวกพ้องอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าต้องเห็นแก่คนอื่นแล้วก็มีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นและเป็นต้นคนที่ ครับเมื่อวานนี้ได้บอกแล้วคนที่ยากจนขัดสนคนที่อยู่ในความยากลำบากเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำให้ พวกเขาเหล่านั้นได้รับ ความสุขได้รับความบรรเทานะครับนี่คือ จุดหมาย หรือว่าเป้าหมายที่ท่านนักบุญออกัสตินได้สอนเราในวันนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องทุกๆวันที่เรามีกิจการต่างๆเราพบกับผู้คนมากมายเราพบกับ คนนู้นคนนี้ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงคนรู้จักไม่รู้จักก็แล้วแต่ และรอบๆตัวเราเนี่ยก็มีคนที่ต้องการความช่วยเหลือต้องการความรักต้องการการดูแลเอาใจใส่กับเรานะครับพ่อก็เคยพบผู้คนหลายๆคนที่เขาสามารถที่จะดูแลและเอาใจใส่คนที่ยากลำบากและได้แสดงออกแม้ไม่พูดแสดงออกด้วยชีวิตการกระทำของเขานะครับขอให้พี่น้องได้รับพระราชทานรับความเข้มแข็งที่จะเจริญชีวิตเช่นนี้นะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ